โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ D'Arcy อันดับ1ประเทศไทยนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะส่วนตัวผมเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดธรรมดา rank หรือว่าโหมด COV นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากที่จะให้คนดูเนี่ยมาดูกันนะครับว่าการเดินเกมของ D'Arcy อันดับ1เนี่ยเขาเล่นยังไง combo ยังไงหาเงินยังไงนั่นเองนะครับ คนนี้เขาเล่น D'Arcy ไปทั้งหมด 612 เกมอัตราชนะ 62.1% นะครับ ใน rank ปัจจุบันไป 165 เกมอัตราชนะ 59.4% นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรเนี่ยสามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ ผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนดูเลยนะครับผม เกมนี้เนี่ยเขาก็อัพเป็น skill 2 เริ่มมาเลยนะครับ ส่วนเรื่อง rune นะครับผมก็จะขึ้นไว้ให้แล้วก็ item เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าเขาออกอะไรบ้างนะ ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ใน Top Serve ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill คร่าวๆของตัว D'Arcy กันนะครับ skill ที่1เนี่ยจะเป็นการกันสถานะนะครับ แล้วก็การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะเป็น damage เวทที่แรงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าพวก skill AOE อย่างเงี้ย D'Arcy ก็ยังโดนได้นะครับ แค่มันกันสถานะนั่นเองนะครับผม ส่วน skill 2เนี่ยก็คือการวางวงเวทนะครับ แบบนี้เลยนะ จะมีการ delay ของระเบิดอยู่นะครับ late game แรงนะครับ skill วงเวทเนี่ย แล้วก็ skill ulti นะครับ คือการ mark วงนะครับ ไม่ใช่ mark วง เอาอธิบายง่ายๆก็คือการวางวงใส่ฮีโร่ศัตรูนะครับ สมมุติว่าวางวงโดนฮีโร่ศัตรู1ตัวนะครับ ถ้าครบ2วิปุ๊บเนี่ยฮีโร่ตัวนั้นก็จะกลับมาจุดที่เราวางวง ulti ไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดไปด้วยเนี่ย ตัวของเราเนี่ยก็จะ warp ไปวงที่เราวางไว้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น skill คร่าวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ เห็นสีแดงๆข้างล่าง mana D'Arcy ไหม ถ้าสีแดงครบนะครับ skill ที่1กับ skill ที่2ก็จะ reset มาให้เราใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ นี่ผมก็จะพยายามอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับ skill แล้วก็ passive ของ D'Arcy นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมีแนวทางการเดินเกมยังไงให้ทีมเล่นง่ายนั่นเองนะครับ นี่เขาก็ฟาร์มจบแล้วนะครับ ตอนนี้ มาดักวอลขาดนะเขาเดินทางนี้เปล่าอ๋อแล้วสลิมปลาหอกโดนด้วยนะครับ first blood เลยนะช็อตนี้ ชิ้นต่อไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นรองเท้าเจาะเวทนั่นเองนะครับ เน้น damage เลยนะ ก็มาแท็กคลิปนะครับ แล้วก็ตามด้วยดาบเวทใหญ่นะครับ ดาบฟาร์มเวทนะ เหมือนว่าเลนล่างจะบวกกันด้วยนะครับ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ย เหมาะสำหรับการนำมาแก้ทางพวก carry ป่านะครับ เอรันดอร์นี่แพ้เลยนะ D'Arcy เนี่ย เอรันดอร์เจอนี่แบบโอ้โหร้องเลยนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะเวลาเล่นเอรันดอร์แล้วเจอ D'Arcy เนี่ย ถ้าอยู่คนเดียวก็คือตายได้เลยนะครับ สมมุติว่าโดน ulti D'Arcy แล้วเนี่ย โอกาสที่จะรอดยากมากๆเลยนะครับ แต่เรื่องการหยิบมาเล่นใน rank หรือว่าโหมดธรรมดาเนี่ย ประมาณ 2-3% เองมั้งจาก 100 นะครับ ไม่ค่อยเห็นจริงๆเลยนะฮีโร่ตัวนี้ อ้าวแล้วสลิมปาหอกโดนด้วยนะ ช็อตนี้เรียบร้อยครับ นี่เขาก็กลับไปรีบ้านนะครับ กลับมาเขาก็มา ไล่วน timing เรื่อยๆนะครับ ต้นเกมสำหรับตำแหน่งป่าก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ยังไปหาเงินก่อนนะ เลนไหนแท็กได้ก็แท็กนะครับ ตาม step เนาะ อ๋อแล้วเจอกับแรดนะครับ โอ้โห เมื่อกี้ ถ้าแรดโดนนะ ผมว่าแรดไม่น่ารอดนะครับ โดนวง ulti ของ D'Arcy นะ ชิ้นต่อไปก็ขึ้นเป็น Boomstick นั่นเองนะครับผม เฮ้ยเพน เรียบร้อยครับ อยู่ดีๆก็มาให้ kill แบบง่ายๆเลยนะ โอ้โห เอลสูซูม เจ็บอยู่นะ ตอนนี้ก็มาถึงเวลาประมาณเกือบจะ6นาทีแล้วนะครับผม หาเงินเรื่อยๆครับ ตัวนี้ ยิ่งมีของนะผมบอกเลย skill 2 skill 1ก็โดนไปแล้วครึ่งหลอดนะครับ แรงนะครับ แล้วแรด ไม่รอดนะครับช็อตนี้ เนี่ยโดน ulti ก็โอกาสรอดน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าไม่อยู่กับโรมแล้วโรมกดล้างให้เนี่ย โหแต่เลนบนโดนนะครับคิวเลน ก็มาแลกกับป้อมกลางเนาะ ยังไงครับ เอลสุไม่รอดนะ อ๋อเขากดแข่งนะครับ ถ้าไม่มีแข่งนะ ผมบอกเลยอีก1คิวนิ่มๆเลยนะ ตอนนี้เขาอัพเป็น2นำแล้วนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าอัพ1นำนะ ตอนนี้อัพ2เต็มแล้วนะครับผม
Something's gonna bring the change. Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
แล้วเพื่อนเก็บไป2ตัวนะครับ ช็อตนี้ยังไงเพน โอ้โห สกอร์สูสีนะครับ 7-7 โอ้โห แรงนะ เพนโดนเกือบตายนะครับเมื่อกี้ แล้ววอขาด เฟอร์เรน เรียบร้อยครับผม teleport นะ teleport ยิ่งรวยยิ่งดีครับสำหรับตัว D'Arcy นะ ต้องใช้ของนิดนึงนะครับ เอลสุ โอ้โห อันนี้แค่ตอดนะครับ ยังไม่เต็ม combo นะ 4-0 แล้วนะครับ ถือว่าเดินเกมดีอยู่นะ รักษา timing การฟาร์มอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็มาเอา dark เนาะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะรวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัว D'Arcy นะ ต่อไปก็เป็นมงกุฎเวทนะครับ มีบูมสติ๊กก็ต้องมีมงกุฎเวทนะ ใจดีด้วยนะครับ ให้ buff เพื่อน แล้วเอลสุ โอ้โห เมื่อกี้กด ulti ย้ำๆเลยนะ ถ้าโดนก็ไม่รอดนะครับ โหเวท 3,700 แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะ ถ้าไม่ออกทอยผมว่ามีร้องอ่ะ เอลสูนี่โดนทีก็น่าจะครึ่งหลอดเหมือนกันนะ เวท 3,700 โดน2ทีน่าจะกระอักเลือดเหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ดันบาแลกมาแล้วนะครับ แล้วยังไง ม้า เรียบร้อยครับ ไม่ทันลง เพน ตาย3นะครับ 5-0 แล้วนะตอนนี้ เอลสุไม่รอดนะ เรียบร้อยครับผม ช็อตทีเดียวพอนะ ยังไงครับ นี่ teleport กลับมานะ เอามาอย่างนี้ไม่รอดดิ เรียบร้อยครับผม ต่อไปก็เป็นเรียวเบสซิ่งนะครับ แล้วก็ Star of No ปิดท้ายนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เป็นไอเทมที่เขาออกในเกมนี้นะครับ สามารถนำไปเล่นตามได้นะ โคตรแรงทุกคนดูดิ damage 6,300 นะครับ damage เวท ผมว่าเอลสูโดน 1-2 ก็น่าจะตายแล้วแหละ โดนรัดไหม อ้าว แล้วเฟอร์เรนหลุดอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม 8-0 แล้วนะครับ คิวเลนควรหลัง ตายไป4นะครับผม จะจบเลยหรือเปล่า แล้ว นึกว่าม้าจะไม่ทันลงแล้ว ได้ Star of Nu แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะฟูลมากๆเลยนะครับ ไอเทม ของตันแล้วนะ ลาเฟอเรนโดนด้วยนะครับ โดนไปครึ่งหลอดนิ่มๆ เพนมานะครับผม รอดไหม รอดไหม เพน โอ้โหย หัวขาดตายนะครับ แรงจัด เจอแล้วด้วยนะ เรียบร้อยครับผมตาย4อีกแล้วนะครับ จบเลยหรือเปล่า เอา3ทางด้วยนะครับผม ถือว่าเกมนี้เขาเล่นชิลจัดเลยนะ D'Arcy ค่อนข้างที่จะใจเย็นมากๆเลยนะครับเกมนี้ เฟอเรนติโนอยากลองเชิง เรียบร้อยครับผม 90 Legendary นะครับ <laughs> ม้าไม่ทันลงเลยนะตายแล้ว หูยแรดครึ่งหลอด เรียบร้อยครับผมโอ้ขาป้อมเลยนะ แรงมากนะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของ D'Arcy อันดับ1นะครับ ค่อนข้างที่จะเดือดมากๆเลยนะครับ damage นี่ โคตรแรงโคตรเวอร์เลยนะ late game ก็สำหรับใครที่อยากติดตาม D'Arcy คนนี้นะครับ มีช่องทาง TikTok นะ ช่องนี้เลยนะครับผมสามารถเข้าไปติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ YouTube นะเขาก็ฝากช่องทาง YouTube มาเหมือนกันนะครับ สามารถเข้าไปติดตามไปดูแนวทางการเล่นของ D'Arcy ของเขาได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ส่วนใครที่อยากดูฮีโร่ตัวอะไรก็สามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ ผมก็จะพยายามหามาให้ทุกคนดูเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ